สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเปรียบเทียบยากินชนิดรับประทานที่เป็นในกลุ่มของยาฆ่าเชื้อในการรักษาสิวนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงในแง่ของผลข้างเคียงนะคะ ในหัวข้อเกี่ยวกับการใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาสิวหมอเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะลองย้อนกลับไปดูได้ คลิปนี้ก็จะพูดเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับผลข้างเคียงเทียบกันนะคะ ว่าในแต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าโดยปกติแล้วการใช้ยาในกลุ่มของยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะในการรักษาสิว ปกติแล้วก็จะเป็น first line ที่แนะนำให้ใช้ในกลุ่มที่เป็นสิวที่มีความรุนแรงในระดับปานกลางจนถึงรุนแรงมากนะคะ ซึ่งณปัจจุบันการใช้ยาในกลุ่มนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควร เพราะว่าจะมีเรื่องของการดื้อยาเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ ก็จะมีผลที่เราคาดหวังอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือในเรื่องของ antibiotic ในเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะ กับผลอีกอันนึงในเรื่องของการลดการอักเสบหรือ inflammation นะคะ เนื่องจากในกลุ่มยาปฏิชีวนะที่ใช้ในการรักษาสิวเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นเตตราไซคลินก็จะมีเรื่องการออกฤทธิ์ในการลด inflammation ได้จากกลไกที่ไปช่วยยับยั้ง neutrophil chemotaxis นะคะ แล้วก็ช่วยลดการหลั่ง pro-inflammatory cytokine รวมทั้ง matrix metalloproteinase ได้ด้วยนะคะ นี้จากตารางนะคะ เราก็จะเห็นว่ามียาอยู่ประมาณสัก สี่ห้า ตัวที่นิยมนำมาใช้ในการรักษาสิว ซึ่งแต่ละตัวก็มีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็มีข้อควรระวังที่ต่างกัน ข้อควรเลือกใช้ก็ควรจะต้องพิจารณาตามรายๆไปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็น prototype ในการรักษาสิวก็คือตัวเตตราไซคลินนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีเตตราไซคลินใช้เท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้เรามาดูในตัวแรกก่อน ด็อกซิไซคลินเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของ จี ไอ side effect ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้เกิด เอ่อ ulcer จี ไอ ulcer ได้นะ แล้วก็จะทำให้เกิดการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามวนท้องได้นะคะ แล้วก็จริงๆจะมีคนพูดในเรื่องของเกลือของด็อกซิไซคลินว่ามันจะมีหลักๆอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือตัว hyclate salt นะคะ ซึ่งจะละลายในน้ำได้ดีกว่า แล้วก็ monohydrate salt นะ ซึ่งตัว monohydrate salt เนี่ยจะละลายในน้ำได้ไม่ไม่ดีเท่า hyclate เพราะฉะนั้นก็จะเกิดผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยกว่านะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว pill ตัวด็อกซิไซคลินเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกิด pill esophagitis ทำให้เกิดแผลแล้วก็ระคายเคืองที่หลอดทางเดินอาหาร เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องแนะนำว่าการกินเนี่ย กินยาด็อกซีไซคลินก็ควรจะต้องหลังทานต้องทานน้ำตามเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งนอนในช่วงเวลา สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังรับประทานยานะคะ ส่วนถ้าในเรื่องของการเกิด จี ไอ side effect ก็แนะนำว่าควรจะรับประทานพร้อมกับอาหาร คราวนี้การทานพร้อมอาหารเนี่ยก็จะมีข้อมูลเหมือนกันว่ามันจะทำให้การดูดซึมของยาลดลงได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จากการจากการวิจัยเนี่ยก็พบว่าไม่ได้ทำให้ clinical relevance มันแตกต่างไปได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าถ้าใครที่มีอาการทาง จี ไอ side effect เยอะก็ควรจะทานพร้อมอาหาร นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่ม ด็อกซีไซคลินเนี่ยจะมี phototoxicity ได้ เพราะฉะนั้นคนไข้อาจจะทำให้ผิวไวต่อแสงนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิด sunburn ได้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วอีกอันก็ต้องระวังในเรื่องของสีฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสีฟันที่ผิดปกติไปได้นะ ก็ควรจะต้องแนะนำว่าไม่ควรใช้ในคนที่อายุเด็กที่อายุต่ำกว่า แปด ขวบ แล้วก็ หรือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ทีนี้ยาถัดไปก็คือมิโนไซคลิน ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนักนะคะ ก็จะมีความที่จะค่อนข้าง lipophilic นะ ทำให้สามารถที่จะ penetrate เข้าไปบริเวณต่อมไขมันได้ค่อนข้างดีนะ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้โดสในการรักษาที่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับตัวด็อกซีไซคลินนะคะ แล้วก็เนื่องจากความที่มัน lipophilic เนี่ย มันก็จะทำให้ผ่าน blood brain barrier ได้ค่อนข้างดีด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้มีผลข้างเคียงในเรื่องของ vertigo วิงเวียนมึนงงได้นะ มีบ้านหมุนได้นะคะ แล้วก็ต้องระวัง adverse reaction นะคะ เกิดการแพ้ยารุนแรง เกิดการแพ้ยาที่เป็นลักษณะของ lupus like reaction ได้นะคะ มิโนไซคลินก็อาจจะได้ยินพูดถึง extended release form กับตัว immediate release form มิโนไซคลินนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรื่อง efficacy ก็ไม่ได้ต่างกันนะ แต่ว่าเมื่อดูแล้วก็คือตัว extended release เนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของการแพ้ยาได้น้อยกว่าค่ะ ทีนี้เซราไซคลินนะคะ เซราไซคลินเป็นตัวใหม่นะคะ แล้วก็ narrow spectrum เพราะฉะนั้นในเรื่องของ antibiotic resistance ก็จะน้อยลงตามมานะคะ ผลข้างเคียงก็น้อยลงด้วย ผลข้างเคียงต่างๆในเรื่องของ จี ไอ side effect ก็น้อยลงด้วย แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสีฟัน แล้วก็ในเรื่องของ bone growth ที่อาจจะผิดปกติได้เช่นกันนะคะ เอซิโทรไมซินนะก็เป็นกลุ่ม macrolide นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อยาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ว่า ตัวนี้มันก็จะมีข้อได้เปรียบในแง่ของการใช้ในคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรนะคะ ก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็แนะนำว่าก็ควรจะเอาไว้ใช้ในคนที่มี contraindication มีข้อห้ามของการใช้กลุ่มเตตราไซคลินนะคะ หรือว่าทนผลข้างเคียงไม่ไหวเนาะ ข้อดีของตัวกลุ่มนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน half life ค่อนข้างยาวนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องทานทุกวัน ก็จะมีหลาย regimen บาง regimen ก็จะเป็นการรับประทานวันจันทร์พุธศุกร์ หรืออาจจะทานเป็น weekly นะคะ แต่ต้องระวังเพราะกลุ่มนี้มีการดื้อยาค่อนข้างเยอะนะคะ ถัดไปตัวสุดท้ายจะเป็น trimethoprim sulfamethoxazole นะคะ กลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยการที่นำมาใช้ในการรักษาสิวเป็น off label use นะคะ ก็เรียกได้ว่าก็คือถ้าเกิดแบบ refractory ใช้ยาตัวอื่นๆไม่ได้ผลแล้วสุดท้ายถึงจะมาพิจารณาเลือกใช้ในกลุ่มของตัว trimethoprim sulfamethoxazole เพราะว่าผลข้างเคียงในเรื่องของการแพ้ยาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ life threatening อาจจะทำให้คนไข้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Stevens Johnson Syndrome หรือว่า Toxic Epidermal Necrolysis นะคะ ดังนั้นนะคะ การใช้กลุ่ม oral antibiotic ในการรักษาสิวเนาะก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เป็นเตตราไซคลินก็จะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกที่ถูกใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นด็อกซี่ไซคลินหรือว่าเซราไซคลินที่ซึ่งเป็นยาตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็คือก็คงจะไม่ได้มีข้อมูลที่ definite ที่ชัดเจนว่า regimen ไหนหรือว่ายาฆ่าเชื้อตัวไหนที่ได้ผลการรักษาที่ดีที่สุดในการรักษาสิวนะคะ ก็คงต้องพิจารณาตามข้อบ่งชี้ข้อห้ามของผู้ป่วยเป็นรายๆไปนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่ควรใช้เป็นการรักษาเดี่ยวๆ monotherapy โดยที่ไม่มีการรักษาอื่นๆร่วมด้วย เช่น ยาทากลุ่ม benzoyl peroxide หรือว่ากลุ่ม tretinoin นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการ resistant ได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ และกลุ่มเตตราไซคลินก็จะมีข้อได้เปรียบกว่ายากลุ่มอื่นๆ เพราะว่าจะออกฤทธิ์ action ได้เป็นแบบ dual action ก็คือ anti bacterial นะคะ แล้วก็ anti inflammatory action นะคะ ส่วนยากลุ่มอื่นๆ ก็ควรจะต้องดูข้อห้ามและข้อบ่งชี้ในกลุ่มเอซิโทไมซินดื้อยาได้บ่อยนะ พวกนี้ก็พิจารณาอาจจะใช้ในคนที่ใช้เตตราไซคลินไม่ได้ เป็นทางเลือกได้ในคนที่เป็นตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ กลุ่มซัลฟาเมทอกซาโซน ไตรเมโทปริมก็อาจจะใช้เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างท้ายๆหน่อยนะในคนที่ใช้อย่างอื่นยังไม่ได้ผลเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เนี่ยผลข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ จากตารางนะคะก็ลองไปทบทวนดูได้นะคะว่ารายละเอียดของการใช้ oral antibiotic ในการรักษาสิวแต่ละตัวเนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรที่แตกต่างกันตัวไหนมีอะไรมากตัวไหนมีอะไรน้อยเพื่อประกอบการพิจารณาในการนำไปรักษา คนไข้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์หรือถามมาได้ในใต้คลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ